สวัสดีครับ ท่านใดอยากมีโชคมีลาภ เรียกทรัพย์สมบัติ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านทำมาค้าขายขึ้น ประกอบธุรกิจให้ร่ำรวย ประกอบอาชีพให้มั่นคงบูชาพญาไก่เถื่อนไว้นะครับ เราจะนำคาถาพญาไก่เถื่อนมาบอกกล่าวให้ FC และก็ท่านผู้ชมได้รับชมกัน คาถาพญาไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร หรือสุกไก่เถื่อน คาถาพญาไก่เถื่อนมีบทสวดและมีคำแปลดังต่อไปนี้ เวทาสากุ กุสาทาเว หมายถึงมีลาภเสื่อมลาภ ทายะสาตะตะสายะทา หมายถึงเสื่อมยศ สาสาทิกุ กุทิสาสา หมายถึง มีสรรเสริญก็มีนินทา กุตะกุภู ภูกุตะกุ หมายถึงมีสุขก็มีทุกข์ ทุกอย่างย่อมแปรปรวน มีดีและมีชั่ว ไม่แน่นอน ไม่ควรยึดติด มีหยาบ มีละเอียด องคุณแห่งไก่ป่า เมื่อเวลายังมืดอยู่ ก็ไม่บินลงหากิน พอสว่างก็บินลงหากิน จะกินอาหารก็ใช้เท้าเขี่ยเสียก่อน แล้วจึงจิกกิน กลางวันมีตาใสสว่างเห็นอะไรได้ถนัด แต่เวลากลางคืน ตาฟางคล้ายคนตาบอด เมื่อถูกเขาขว้างปาหรือถูกตะเพิดไม่ให้เข้ารัง ก็ไม่ทิ้งรังของตนเอง ที่ยกมานี้นี่คือองคุณแห่งป่าไก่เถื่อน ก็ถ้าท่านใดประกอบธุรกิจหรือทำมาค้าขาย หรือทำงานก็สามารถที่จะบูชาคาถาไก่เถื่อนได้ หรือถ้าใครมีเท้าไก่เถื่อนก็สามารถนำมาบูชาไว้ในครัวเรือน ไว้ในบ้านเรือน เพื่อที่จะเรียกโภคทรัพย์เข้าบ้านดีนักแล
I got broads in Atlanta. Just to the lean.
ASC Channel อุ๊ชิตับ ASC Channel อุ๊ชิตับ